โอ้ ลากดินมาแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องยูทูบเสี่ยเบียร์อุบลครับ โอ้ แหม มาดูลากดินไกลๆครับ นานๆจะมีหน้างานแบบนี้ทีครับ โอ้ ลากดินหนักๆยาวๆเลยนะครับ อยู่กับเจ้า kubota m9540 ครับ เวทเขียว โอ้ ไปไวมาไวครับ มาหนึ่งถอยสองครับ ลากดินมันๆครับพี่น้อง โอ้ ถอยนี่บ่แพ้ฟอร์ดนะครับ ว่าแม่นไวกว่าฟอร์ดเพลาเดียวอยู่นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าลากดินไกลๆนี่ยาวๆอีกจักหน้อยกว่านี้ครับ ฟอร์ดครับพี่น้อง เพลาเดียวอยากได้เปรียบอยู่จักหน้อยครับ เรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ คูโบต้าเราก็สุดยอดเหมือนกัน ไม่แพ้เหมือนกันนะครับ เอ้า รถทุกค่ายก็ดีหมดครับ ไม่มีค่ายไหนไม่ดีครับ อยู่ที่คนขับดีกว่านะครับ และหน้างานการใช้งานนะครับ โอ้ เวทเขียวครับ โอ้ แรงดีขนาดครับคันนี้ ลากดินสุด สุดจัดครับพี่น้อง โอ้ ถือว่าหน้างานเหมา 5,000 บาทนะครับ
อ่ะ เสี่ยเบียร์อุบลครับ เป็นคนขึ้นยอง โอ้ โอ้เอาหอดตาไฟแล้วอาจารย์ มา บ้าขับวันรถเจ้าของบ้านมาคือแท้นี่ บ้าฝีมือว่าธรรมดากันเว้ย โอ้โห โอ้ฝีมือว่าธรรมดา สำหรับเจ้าเสี่ยเบียร์วนเฮา วันเป็นแต่ถ่ายคลิปบ่แม่นตัวนี่ โอ้ฝีมือถือว่า น่าสิออกมาคู่กันอีกขั้นเด้เนี่ยนี่ มา โอ้โหดใช่ปะ มาอาจารย์มา โอ้ ไอ โอ้ฝีมือจัดจานนี่กันเนี่ย มันเป็นน้ำรถมันบ่แม่นเป็นน้ำคนขับตัวเนี่ย รถมันพายแห้งพี่น้อง อุ้ยถอยหลังเกียร์สามไปเลยอาจารย์จังโหด เอาให้เขาซานั่นละเหยียบลงไป บ้า ปานได้ยินเขาบอกได้ยิน อ่ะหยุมมาอีกเต็มใบครับสวดขึ้นหอดตาไฟคือเก่าโอ้ย โอ้โห โอ้ได้ใจเจ้าของหน้าได้ใจหอดผู้ไทยคลิปครับ มา โอ้โหดจัดจ้ะวะ เอามุมกล้องอาจจะเป็นมุมเก่าๆเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยน้ำในกันนะครับ เนื่องจากว่า ถือสองเครื่องพี่น้องนี่ครับ มันก็เลย ดีนบ่ค่อยได้ครับติงบ่ค่อยได้ คันสิแล่นน้ำรถกับย่านผ้าโทรศัพท์ขวมพี่น้องเอ้ย มาลากมายาวๆอีก ดังดำบันขวดทานแล้วบานนี่ โอ้ย โอ้ได้ใจเถอะวะ เอาต้องมาหนาใกล้ๆก็น่ะ โอ้เมื่อวันซกมวยกันไป ย่างน้ำไหลก็บ่ได้พี่น้องขาปั่นว่านักมวย อุ้ย บอลงัดมาหอดหมอนรกคุณบอกว่าดันลงคักเถอะ เสียงดังได้ยินหดหมู่ทิพย์ ถนนซ่อนเสียงทอครับพี่น้อง โอ้ อุ้ยไปดันไปยังได้คักแน่แต่บัน อุ้ย พ่อให้แต่หมอนี่ตัวนี้ครับ โอ้ยยากงัวอีจอยอยู่คอกแล้วเนาะฮะนี่ ขายซื้อM95 เอากบมาอีกครับจังหวะสุดท้ายครับพี่น้องครับผมนะครับ เอา กัดเขียวใช่ครับอาจารย์ อุ้ยดันไปกองกันไว้ยังอยู่ไปอีกอยู่ก็โหดแต่ว่า คลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซ้ำนี้สักกันนะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้ง สองช่องทางครับบ่ว่าสิเป็นช่อง YouTube ของเสี่ยเบียร์อุบลนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของบ่าวอุบลรถไถซิ่งนะครับ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ